สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ แฟนเรอัลมาดริดยิ้มวินิซิอุส จูเนียร์ลั่นพร้อมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ โดยข่าวนี้ครับวินิซิอุส จูเนียร์นะครับปีกชาวบราซิเลียนของเรอัลมาดริดยอดสโมสรลูกหนังในศึกลาลีกาสเปนเผยว่าตนพร้อมที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด และอยู่ค้าแข้งแบบยาวๆในถิ่นซานติอาโกเบนาเบลทั้งนี้ครับวินิซิอุสเนี่ยถูกนักข่าวสอบถามเรื่องอนาคตค้าแข้งกับเรอัลมาดริดหลังจากที่มีข่าวเกี่ยวโยงกับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบีย ผมรู้สึกเฉยๆมากกับเรื่องนี้ เพราะผมยังมีสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่ นี่คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมได้เล่นกับพวกนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุด และผมก็แฮปปี้มากๆ ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์กับเรอัลมาดริดและอยากเป็นตำนานของสโมสรแห่งนี้สตาร์ทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีกล่าวในงานแถลงข่าวเมื่อวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม ก่อนเปิดบ้านดวลกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกวันรุ่งขึ้นสำหรับวินิซิอุสนะครับซึ่งย้ายมาจากฟลาเมงโกเมื่อปี สองพันสิบแปด ลงเล่นให้กับราชันชุดขาวไปแล้วครบ สามร้อย นัดพอดีทำไป หนึ่งร้อยสอง ประตูกับ เจ็ดสิบหก แอสซิสต์ครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ